ดูค่ะเพื่อนๆพอดีน้ำเดินมากับสามีเนาะจ้ะเหมือนเขาอยากโชว์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่เราชาร์จคุก ดา ยา ยา หืม ตรงนี้เป็นที่เราจะไปนั่งแสดงช้างนะคะ ยา น่าฮักเธอจ้าเพื่อนๆ หงเหรอ หงเหรอ โอ้ย ยา ชุบ โอ้ <laughs> หวายเล่นคนเดียวขึ้นมาแล้ว ทีนี้ก็ตามกันไปอีกค่ะ อ๋อ ลงทั้งหมดเลยค่ะ ไปตามสเต็ปนะคะ อ๋อ เปลี่ยนคิวกัน โอ้ย อย่า
ถ่ายให้หน่อยไม่เอาวิดีโอ เอาวิดีโอเอาถ่ายรูป ถ่ายรูป
Vi kai kom aus de les. อ่า งู อ่า
Look at that one next to its tail just above the water. Oh, oh <laughs> no. Yeah. Oh, it floats. Eh. Okay, look, the same done, the same done now. Trying to grab it. It works.
ไม่เล่นอย่างนี้นะ ไม่เล่นนานจังเลย
<laughs>
อืมสั่นด้วยกันนะช้างช้างช้างตัวน้อย
โอ้ <laughs> สปีดเลย
ใหญ่พอ
อาบน้ำเสร็จแล้วตรงนี้เป็นการแสดงนะคะ
Just one. Come to raise the flag upstairs for the school start right now. We are operated by Forest Industry Organization. We take care the elephant more than one hundred twenty elephant under the government of Thailand by Forestry uh, Forest Industry Organization. นะน้องสมศรีเชิญธงขึ้น
ซีหายสมศรีสา
ส่งสัญญาณด้วยการเชิญธงขึ้นสู่ยอดเสาอ่ะปรบมือได้
สีคายนะอ่า
นะไม่ต้องเกรงใจเรื่องการปรบมือนักเรียนช้างของเราชอบมากนะคะ Thank you สมศรีขอบคุณค่ะ
อ่า อย่า
Next, I will introduce the name of elephant to you and the history of flag in Thailand. For the first flag of Thailand used in Ayutthaya period, now more than two hundred fifty years, and color stripe like nowadays is have been used in the ได้ปรบมือได้ เจนที่สองนะคะชื่อพังประจวบอายุ สี่สิบสอง ปี second one ประจวบค่ะ forty-two years old. Next one เนื้ออุ่น eighteen เด็กหญิงเนื้ออุ่นอายุ สิบแปด สวัสดีค่ะ
เออ
Next น้ำเมย sixteen เด็กหญิงน้ำเมยค่ะ อายุ สิบหก ปีค่ะ
เออ
And the boy สิงหา twelve เด็กชายสิงหาอายุ สิบสอง ปี สวัสดีค่ะ
เออ
Next girl มาลี eight years old น้องมาลี แปด ขวบค่ะ
เออ
ใบบุญ four years old เด็กหญิงใบบุญ สี่ ขวบค่ะ And the last สมศรี nine years เด็กชายเด็กชายเด็กหญิงสมศรี เก้า ขวบ สวัสดีค่ะ
ว้าว
ช้างจะเดินวนห้องเรียนเพื่อโชว์สรีระร่างกายให้กับนักท่องเที่ยวชมแล้วนะคะท่านไหนอยากจะป้อนอาหารเลี้ยงอาหารช้างซื้ออาหารเลี้ยงช้างได้เลย
งาบุฟเฟ่แล้วนะคะแสดงจบแล้วค่ะ ว้าว
หน่อยหันทางนี้หน่อย
ตัวนี้งาสวยจังเลย
นี่
อืม
นี่หน่อย
ย่าขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
อันนี้ถ่ายรูปนิ่งหน่อยถ่ายรูปนิ่งหน่อย
<laughs> น่ารักสวยเชียว Yeah, it's nice.
บอกผู้ฟังนะบอกหัน
จะเพื่อนๆนำมาพักอยู่อ่าอำอ่าลำพูนเนาะจ้ะแกรนด์โฮเทลนะคะ มาพักอยู่ที่นี่สี่วันเนาะจ้ะสามคืนสี่วันนะคะนี่จ้ะเป็นโรงแรมเปิดใหม่นะคะพร้อมอาหารเช้าราคาก็ <coughs> จับต้องได้นะคะเพื่อนๆ มีอาหารเช้ามีฟิตเนสมีครบวงจรเลยจ้ะ จัดงานเลี้ยงประชุมอะไรก็มีนะคะ น้ำไม่ได้ถ่ายลงเยอะนะคะ เพราะว่ามาถึงก็เดินทางตลอดจ้ะ เดินทางออกเที่ยวนะคะ ไม่ใช่เดินทางอะไร เข้าเชียงใหม่บ้าง เข้าลำปางบ้างค่ะ นี่จ้ะ บรรยากาศสวยๆนะคะ ใครผ่านมาตรงนี้ก็แวะมาพักได้ค่ะ ราคาจับต้องได้ค่ะ แกรนด์โฮเทลนะคะ